เอาเลยครับผมแล้วก็ต้องขอกราบสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยละกันนี่ครับผมในคลิปนี้นี่ครับเราก็กลับมาอยู่กันในเกม Minecraft กันอีกแล้วนะครับผมเย้ วู้ ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำอะไรนั้นนะครับผมเราจะมาทำการสร้างฟาร์มเหล็กอัตโนมัติกันนั่นเองนะครับผมก็คือฟาร์มเหล็กดีๆนี่เองนะครับถ้ามีเสียงรบกวนก็ได้ต้องขอไปไว้ที่นี้ด้วยนะครับผม อ่ะ พื้นที่ที่ผมจะสร้างนะครับผมก็คือตรงนี้เลยนะครับลานข้างบนตรงนี้เลยนะฮะ ก็ตอนนี้ผมได้เตรียมของไว้หมดแล้วเนี่ยครับผมก็อ่ะเรามาอัปเกรด ชุดเรากันหน่อยดีกว่านะครับว่าตอนนี้เป็นไงบ้างนะครับตอนนี้เนี่ยผมได้ทำการ enchant ชุดนะครับเป็น protection ไอ วี ทั้งหมดแล้วนะครับบวกทอนแล้วก็ unbreaking นะครับผม ก็ส่วนรองเท้าเนี่ยใส่เป็น feather falling ไปด้วยนะครับผมก็คือการตกนั่นเองแล้วก็ ใส่ aqua F Infinity ไปด้วยนะครับผมทุกคนเพราะว่า จะได้ขุดบล็อกใต้น้ำได้เร็วนั่นเองนะฮะ อ่ะ มาครับทุกคนเรา จะได้เตรียมวิลเลเจอร์ไว้แล้วนะครับผมนี่ครับตรงนี้เลยนะครับ ทั้งหมดยี่สิบตัวนะครับ ก็เดี๋ยว เราค่อยเคลื่อนย้ายนะครับเดี๋ยวเราไปสร้างฟาร์มเหล็กกันก่อนเนาะฟาร์มเหล็กไอเดียที่ผมได้มาเนี้ยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะช่องแปะเครดิตไว้ให้นะครับว่าผมเอามาจากช่องไหนเนาะเป็นช่องของคนไทยนะครับ ก็มา ทุกคนเรามาเริ่มสร้างกันเลยดีกว่าครับ ก็จะ เอาตรงนี้เลยนะครับ เพราะว่ามันอยู่ใกล้หมู่บ้านเรานะครับเครื่องจะได้ทำงานได้ตลอดเวลานะฮะ ปึ๊บนะครับวางกล่องไปแบบนี้นะครับทุกคนสร้างตามผมได้เลยเดี๋ยวมันต้องวางข้างบนคน เดี๋ยวผมสลับเป็น pickaxe ไอ silk touch กัน เราต้องวางข้างบนนะครับ กดย่อวางนะครับ แล้วก็ ใช้ slab นะครับในการสร้างนะฮะ เรา slab นะครับผมวางข้างบนนี้ก่อนนะฮะ เพราะตรงนี้จะวางไว้เป็นไอ เอ่ออะไรนะ คบเพลิงไอ้ไม่ใช่กองไฟนะครับแต่ว่า ยังไม่ได้ ยังยังไม่วางนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ ไฟไหม้เราซะก่อนนะครับก็ แล้วก็วางออกมาตรงนี้นะครับ แป๊บนึงนะผมขอลองวางคบเพลิงก่อนนะครับ ไปวางกองไฟก่อน มันต้องสูง ไม่มันจะต้องสูงเลย มันจะต้องสูง ขึ้นมาอีก จะต้องสูงบล็อกบล็อกบล็อกนี้บล็อกนี้ ปึ๊บ บล็อกเนี้ย ปึ๊บ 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 อ่ะ นี่นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ปึ๊บ เราขึ้นไปก่อน นี่ กองไฟตรงนี้นะทุกคน อ่ะ หลังจากนั้นนะครับ เราก็วางต่อบล็อกตรงนี้นะครับ ขึ้นมาเป็นขอบแบบนี้เลย ปึ๊บ ปึ๊บ เอ้ย ผมลืมเอาเตียงมาว่ะทุกคน แล้วก็วางปิดขอบ ไปแบบนี้นะฮะ ชึบ นี่นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ นะครับ นี่จะเป็น จุดที่โกเลมจะตกลงมานะครับ อ่ะ ต่อไปก็ ต่อขึ้นมาอีกนะครับ สองบล็อกได้ หลังจากนั้นนะครับ ก็เอาป้ายนะครับ มาวางไว้ ตรง เอ้ย ไม่ใช่วางผิดทุกคน ป้ายวางตรงนี้ ตรงนี้ อ่ะ แล้วก็ กดชิปนะครับ วาง ตรงนี้ กดชิปนะครับ แล้วก็วางตรงนี้นะครับ แล้วก็วาง ตรงนี้นะฮะ ฝั่งนี้นะครับ ตรงกลางนะครับ สี่มุมเลย ทุกคน ปึ๊บ อ่ะ ชึบ อ่า เรียบร้อยนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะเอาลาวานะครับ มาวางไว้ตรงกลางตรงนี้นะทุกคน แต่ว่า ย่างก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะตกลาวาตายได้นะครับ เดี๋ยวเราพลาดนะครับ เดี๋ยวเอาไว้ เอาไว้เราสร้างเสร็จครบทุกอย่างนะครับ เราค่อยมาวางจุดค่านั่นเอง นี่ครับ ตำแหน่งป้ายจะเป็นประมาณนี้นะครับ เราจะเอาลาวามาวางไว้ตรงกลางตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ต่อ เตรียมบล็อกไว้ก่อน หลังจากนั้นนะครับ เราเอาบล็อกนะครับ ต่อออกมาเจ็ดบล็อกนะทุกคน นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ เจ็ดบล็อกแบบนี้นะครับ สี่ด้านเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ ว่ามันแหลกอะไรเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ เดี๋ยวผมจะย้ายตำแหน่งประตูเนเธอร์ด้วยนะ ทำมาทุกคน อ่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับผมแล้วเราก็ต่อให้มันเชื่อมกันปิดให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยนะครับเดี๋ยวตรงนี้ผมจะเร่งความเร็วให้นะครับ โอเคทุกคนผมก็ต่อนะครับเป็นแบบนี้เลยนะทุกคน ให้เป็นแบบนี้เลยนะก็เมื่อแหละนะเดี๋ยวผมไปนอนก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวหาไฟมาปักตรงนี้ด้วยนะครับข้างใต้นะครับใครสร้างนะครับอย่าลืมปักไฟนะทุกคนเพราะว่า monster นี่ครับผมจะเกิดได้ง่ายมากนะครับ อ่ะต่อไปนะครับใช้ดินนะครับผมวางทำขอบนะทุกคน ทำขอบยาวไปเลยนะทุกคน เออ ชึบอ่า นี่นะครับก็ได้ประมาณนี้นะครับแล้วเราก็ใช้นะครับพลั่วนะครับในการ ทำ ทำแบบนี้ไปเลยนะทุกคน เขาเรียกว่าไงอ่ะผางดินเกลี่ยดิน ทับดินตีดิน อะไรสักอย่างนะทุกคน ที่มันจะเป็นคล้ายๆทางทางเดินในหมู่บ้านนะครับ ก็ทำไปเลย นี่นะครับก็จะได้ครบ รอบๆแบบนี้แล้วนะครับต่อไปนะครับใช้บล็อกนะครับผมวางวางตามผมได้เลยนะทุกคนวางนะครับเว้นจากขอบนี้นะครับหนึ่งบล็อกปุ๊บนะครับ ต่อมาสองบล็อกแบบนี้นะ ต่อไปนะครับเรามาอยู่ตรงร่องนี้นะครับวิ่งไปทางนี้นะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เว้น ยังไม่จบเลยเว้นนะครับ เว้นจากขอบนี้มาหนึ่งบล็อกเอ้ย อะไรอีก วางไว้สองบล็อกนะครับเว้นหนึ่งวางสองนะครับแล้วก็มาด้านนี้นะครับ เส้นนี้เลยครับทำเหมือนกันนะ แบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับ อ่ะก็จะได้ประมาณนี้นะครับต่อไปนะครับการวางน้ำนะ ทุกคน แต่ว่าผมยังไม่วางน้ำนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราไปทำ จุดเกิดของไอ้ไอ้จุด ไอ้นี่ของ villager ก่อนนะครับ มาอยู่ตรงจุดที่ ต้องไหลลงไปนะครับวางหนึ่งนะครับตรงนี้ นะครับวางเอ่อทางนี้ก็ได้ทางนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าขอเป็นช่วงตรงกลางนะครับ สองสามสี่นะครับขึ้นมาสี่บล็อกนะครับผมหลังจากนั้นก็วางไปหนึ่ง สองสามบล็อกนะครับวาง เป็นพอเราต่อขึ้นมาสี่ใช่ไหมแล้วก็วางเอาไปอีกหนึ่งสองสามนะครับถ้ารวมของเดิมก็เป็นหนึ่งสองสามสี่บล็อกนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งนี้นะครับฝั่งข้างๆนะครับข้างไหนก็ได้นะทุกคน ต่อไปอีก สี่บล็อกนะครับหนึ่ง ส สอง สาม สี่นะครับ สี่บล็อกนี่คือไม่นับบล็อก บล็อกแรกที่เรายืนนะครับ ถ้านับเนี่ยก็จะเป็นห้าบล็อกนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ อันนี้ห้านะครับ แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ ก็ต่อออกมาสี่บล็อกเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะทุกคน แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันนะครับ เราต้องทำสองฝั่งเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ แบบนี้นะ แล้วก็ปึ๊บ ปึ๊บ ปิดไฟนะครับ ปิดแบบนี้ไปก่อนนะครับ เพราะว่าตรงนี้นะครับ จะเป็นจุดที่ วิลเลเจอร์ จะอยู่นั่นเองนะครับ อ่า โอเค ทุกคนครับ พอปิดเสร็จนะครับ เราก็ไปสักด้านหนึ่งนะทุกคน ของฝั่งนะ สมมติฝั่งนี้นะ ผมเอาด้านนี้นะครับ ต่อเพิ่มอีกหนึ่งบล็อกนะครับ แล้วก็ต่อไปอีกหนึ่งแถว นี่ประมาณนี้นะครับ ก็อันนู้นก็เหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะต้องสลับกันนะครับทุกคน อ่า ไอฝั่งเนี้ยผมหันไปด้านนู้นแหละ ส่วนฝั่งเนี้ยผมเอาด้านนู้นนะครับ ต่อไปเพิ่มอีกหนึ่ง หนึ่งแถวนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ โอเคครับทุกคนครับ ผมได้ทำการเอาลวงเอาวิลเลเจอร์นะครับ มาไว้ที่ตัวผมหมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปบนเครื่องนี้กันต่อเลย อ่ะทุกคนเดี๋ยววางเตียงตามผมเลยนะแบบนี้นะครับ หนึ่ง วางไว้บนหัวมุมนะครับ แถวที่ติดกับ นี่นะครับ แถวที่ติดกับไอ้นี่นั่นเองนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาสลับนะครับ มาปิดตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ ปึ๊บนะฮะ ชึบอ่ะ ได้ประมาณนี้ทุกคน ปึ๊บนะครับ ไล่ปล่อยทีละตัวไปเลย ปึ๊บ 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 อ่ะ โอเคครับ ครบสิบแล้วก็เดี๋ยวผมไปทำฝั่งนี้ก่อนนะครับ ทำเหมือนกันนะทุกคน เดี๋ยวผมลงไปเอาไปเอาเตียงกับวิลเลเจอร์ก่อนนะครับ ไปจำเตียงไหนวะเฮ้ย เออ มานอน ชึบ เออ แค่นั้นแหละ โอเคครับ ทุกคน แล้วก็เดี๋ยวทุบตรงนี้ออกไปก่อนนะฮะ การ monster เกิดนะครับ ก็ตรงนี้ด้วย อ่า โอเค ทุกคน ต่อไปนะครับ ขึ้นมานะครับ แล้วก็กระจกนะครับ วางบน บนนี้ไปเลยนะครับ กระจกวางบนหน้านี้ไปเลยนะครับ บนหน้า villager นี้ไปเลยนะทุกคน จะพอหรือเปล่าเนี่ยกระจก อ่ะ แล้วก็ตรงนี้คือต้องใช้เป็น slab นะทุกคน แต่ว่าผมไม่ไม่มี slab ว่ะ โอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แล้วก็ ต่อขึ้นมาอีกหนึ่ง บล็อกนะครับ วางตรงนี้นะครับ ใช่ไหม ใช่ใช่ วางตรงนี้นะครับ แล้วก็ทุบบล็อกนี้เกินมา คือว่าพอถึงตรงนี้นะครับ มันจะเกิดข้อผิดพลาดตรงที่ว่าผมนะจำตำแหน่งการวางบล็อกผิดนะครับ ก็คือบล็อกกระจกนั่นแหละ นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำการตัดไปตอนที่ว่าแก้แล้วนะครับ เพราะว่าอันนี้ค่อนข้างที่จะเสียเวลาเยอะเลย ผมแก้นานมากนะครับ ที่จริงเราต้องวาง เนี่ย เราต้องวาง อ่ะ เดี๋ยวต้องวางปุ๊บ อ่ะ ปุ๊บ นะครับ ขึ้นมาเป็นอันที่สองนะ ไม่ใช่ตรงนี้นะทุกคน ครับ เป็นอันนี้แทนนะครับ เพราะว่าน่าจะพลาดตรงนี้นะครับ มันเลยทำการไหลร่วงลงไปกันหมดเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมลองแก้ตรงนี้ก่อน อ่ะ ปุ๊บ ต่อขึ้นมาแบบนี้นะครับ ปุ๊บ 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 นะครับ ขึ้นมาแบบนี้ประมาณนี้นะครับ นะฮะ กระจกมันจะมองยากนิดนึงนะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะใส เพราะว่าหลักการเนี่ยก็คือว่า villager นะครับ พอตื่นนะครับ มันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะทุกคน หัวก็จะเข้าไปติดตรงนี้นะครับ แล้วก็ฝั่งข้างนอกตรงนี้เนี่ย เราจะทำเป็น ไอ้บล็อกอาชีพนะครับ เดี๋ยวเราลองใส่บล็อกอาชีพไปก่อน เรามาทำการเอา villager ลงกันก่อน เตียงไหนพวก นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเอานี้ปิดไปเลย เป็นบล็อกอาชีพเปล่าพวก เดี๋ยวผมจะลองปล่อย villager ไปก่อนนะครับ นอนสิ อ่าโอเคทุกคนแล้วผมก็จะนอนนะครับ เพื่อให้มันเช้านะฮะ คลิปนี้อาจจะนานหน่อยนะทุกคน กูเนี่ยนะ อ้าว โอเคทุกคนสรุปว่ามันไม่เด้งขึ้นไปข้างบนนะ เพราะว่าอะไรอ่ะ อ๋อเพราะว่าเรามีพื้นตรงนี้ไงใช่ ลืมไปเลยทุกคนเราต้องทุบพื้นตรงนี้นะครับ แล้วมันจะไปยืนบนบล็อกนี้นะ เออ มาทุกคนทีนี้ถ้าไม่ได้มันก็จะล่วงล่วงมาข้างล่างเหมือนเดิมนะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะ ใช้วิธีอื่นแล้วนะ เตรียมขันทองไว้ก่อนเลย นอนไม่ได้มีซอมบี้ อ่าทุกคนรอบนี้ได้นะครับอ้าว โอ้โห ไอตัวนี้ผมลืมมาบล็อกตรงนี้ออกก่อนเนี่ย ชิบหายแล้วเจ๊เดะ รอเมื่ออีกรอบหนึ่งนะทุกคน นะครับ แล้วก็ให้มันอยู่ตรงนั้นแหละ นะฮะ รอเมื่ออีกรอบนะครับถึงจะได้นะ โอเคทีนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาทำการวางบล็อกอาชีพแหละ นะครับบล็อกอาชีพอุ้ยเอาหมอมาที่ผมจะวางเนี่ยผมก็จะ โอเคผมก็จะวางต่ำลงมา บล็อกนี้นะครับ ของไอ้ของไอ้ของไอ้ตัวนู้นนะครับ อันนี้เป็นของไอ้ตัวนู้นนะทุกคน โอเคครับ เดี๋ยวเราจะย้ายไปวางไว้ตรงนู้นนะครับ คือเราต้องไล่วางบล็อกอาชีพทีละอันนะครับ เพื่อให้มันตรงกับตำแหน่ง ของตัวตัวนั้นนะครับ เพื่อนออกไปสิเพื่อน อย่าไปอีกหน่อยนี่เพื่อน อ่ะนี่ของนาย แล้วก็ทีนี้อ่ะปึ๊บ โอเคของตัวนู้นนะครับ โอเค อ่ะของตัวฝั่งนู้นนะครับ ปึ๊บ แม่ ไปอยู่โน่นอีก เชิบ มาเชิบ อ่ะโอเคทุกคนครบทุกตัวนะครับแล้วก็รอตรงเนี้ยรอนะครับรอรอมันนอนนะครับ อ่ะ villager เอ้ย golem เกิดแล้วนะทุกคนเห็นไหมนี่นะครับเกิดแล้วนะ ชาวบ้านสิบตัวนะครับเกิดหนึ่งตัวนะครับ golem ถ้าผมทำครบยี่สิบนะครับมันก็จะเกิดสองตัวนั่นเอง อันนี้ผมน่าจะออกห่างจากหมู่บ้านแล้วเนาะมันถึงเกิดนะ น่าจะครบยี่สิบบล็อกนะถ้าไม่เกิดก็แสดงว่ายังออกไม่ถึงร้อยยี่สิบบล็อกนะครับแล้วก็ยังมี ต้องต้องไปทุบเตียงนะครับ แต่ว่าผมไม่ต้องไปทุบแหละผมไม่ต้องไปเคลียร์หมู่บ้านตรงนู้นแหละนะฮะมันถ้ามันเกิดมาแบบนี้เอ้ยแมวขาวตา เนี่ยเท่ทุกคน สวัสดีเจ้าแมวน้อย ขออนุญาต เก็บไปก่อนได้ปะ เอ้ยเอ้ยไม่เอา เอ้าผมปล่อยผิด มันจะใช้เนี่ย ปึ๊บได้แมวมาแล้ว แล้วก็แมวสามสีตัวนี้ด้วยนะครับ ชึบเอ้ยอันนี้ก็ตาตาสองสี เฟี้ยวอ่ะ ไอ้ตรงนี้มีอะไรกั้นป่าวะ บล็อกบล็อกนี้เอาออกนะทุกคนบล็อกนี้ไม่เกี่ยวนะครับ ก็บล็อกนี้ด้วย แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะทุกคน โอเคครับทุกคนแล้วทีนี้ก็ ก็ลงไปนอนนะครับ อ่ะแล้วก็ตรงนี้ปุ๊บอ่ะเรียบร้อยครับโกเลมเกิดสองตัวแล้วนะทุกคน นะครับถือว่าสำเร็จนะครับแบบนี้นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวผมนะครับจะทำการวางน้ำนะฮะ น้ำอยู่ไหนวะ ผมจะสะสมแมวครบทุกสีเลยทุกคน ชึบ ทุกคนแมวสีนี้ผมหามานาน แมวสีทองทุกคน ปุ๊บปุ๊บดิ ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บไหมอะ แมวทองตาฟ้า ปุ๊บเรียบร้อยนะครับมาได้แมวมาหลายตัวเลย ทำน้ำ infinity ก่อนนะครับ อ่าโอเคมาเริ่มจากตรงนี้ก่อนเลยตรงนี้นะครับจะวางเป็น เอ่อไอ้นี่ไปนะทุกคน ครบไอ้กองไฟนะครับ โอเค นะครับ แล้วก็จะปึ๊บขึ้นมานี้ แล้วก็วางไฟมุม วางน้ำไปมุมหนึ่ง ตรงนี้นะครับ ก็จะไอเทมนะครับ ก็จะโดนพัดลงไปนะครับ แมวก็จะไปตายตรงนี้ด้วยนะทุกคน แมวที่ว่าแบบว่าไม่จำเป็นนะอ๋อแล้วก็ตรงนี้นะทุบได้เลยนะทุกคน ทุบดีๆอย่าไปทุบเตียงนะครับ ทุบดินตรงนี้ออกมาได้เลยนะครับ เพื่อเป็นการประหยัดพื้นที่นะฮะ เฮ้ยแมวเทาอ่ะ เมื่อกี้แมวเทาปะรู้สึก อยู่ไหนแล้วอะ แมวมานี่ แมว เรียบร้อยครับ โอเค ทุกคนเราวางน้ำตรงนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราก็มาตักน้ำตรงนี้ แล้วก็ทำการกลบไปเลย เฮ้ยทุกคนแมวแมวลายสวยอ่ะตัวเนี้ย มีกี่ลายวะเนี่ย สรุปเอาหมดนะครับ ขนดูน่าจะขนปุยด้วยนะ มี texture แบบอันนี้ด้วยอ่ะ เฮ้ยมานี่ เก็บไว้ก่อนนะทุกคน มาทำการวางน้ำกันเลย ครับวางตรงนี้นะครับ วางปึ๊บ ทำวางน้ำ infinity แบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับ ปึ๊บเรียบร้อยนะครับ พอเราวางน้ำเสร็จแล้วครับ เราก็ทุบตรงนี้ออกนะทุกคน ให้ผมต้องเอาลาวาไปวางก่อน เดี๋ยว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  วางบนบล็อกดิ คือลาวามันต้องอยู่ตรงกลางอ่ะ มันจะวางไงอ่ะทีเนี้ย นะครับ แล้วเราก็มาทุบตรงนี้นะทุกคน ชุบ นะน้ำก็จะเห็นไหมทุกคนกระแสน้ำมันจะวนไปนะครับ ท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ต่อยโกเลมไปก่อน นี่นะครับเท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับฟาร์มเหล็กนะครับ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับว่าผลผลิตมันค่อนข้างที่จะเยอะ สามารถที่จะไปทำตามกันได้นะครับทุกคนครับ เนี่ยผมแปะเครดิตไว้ให้นะครับ ดูผลผลิตกันหน่อย นะครับ ก็ได้มา เหล็กได้มาประมาณนี้แล้วนะ แบบนี้แมวจะออกมาได้ไหมเนี่ย เราจะมาตกแต่งฟาร์มที่หลังนะครับ ก็ แบบนี้ไปก่อนนะ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้ นะครับ ถ้าฝาก ถ้าใครชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ See you next time Goodbye คลิปนี้นานไปแล้ว